เชิญ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มี จากทางบ้านนะครับแหมมืดดึกดื่นขนาดนี้ยังใส่แว่นอีกนะ ยังติดรอยอยู่นะครับนะฮะ โอ้ เลิกงานมานะครับ อ่ะ ว่าแล้วก็ นะครับไม่ต้องพูดมากทำเพลงนะครับ คุณเส เสธินะครับนะจิตตโม จิตมโนนะครับจิตมโนนะครับมา เป็นคนน่านอีกแล้ว <laughs> ที่น่านนี่มีแก้วดีๆเยอะนะกี่แก้วดีๆเยอะนะครับ นะ ล่าที่แล้วสุดก็เป็นโป่งคามนะครับแม่ จริงๆผมก็คัดของน้องเข้ามาคือคัด คัดอ่าส่วนที่ผมดูว่าเอ้ยดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นเพชรนะครับคัดออกมาก็คือก็คือเป็นโป่งคามเป็นโป่งขวางหรือโป่งคามนะครับแล้วก็เป็นเขี้ยวหนุมานก็คืออยากเอาเขี้ยวหนุมานนะครับมาให้อ่าทางบ้านดูนะครับบางคนก็ยังไม่เคยเห็นเขี้ยวหนุมานเป็นยังไงนะครับคริสตัลเป็นยังไงนะครับแล้วก็โป่งขวางเป็นยังไงผมก็เอามาให้ดูแล้ว สุดท้ายก็ส่งกลับนะครับแล้วก็บางส่วนก็เก็บไว้ก็คือโป่งขามคริสตัลแล้วก็คอร์สนะครับผมก็เก็บไว้ไว้เป็นตัวอย่างนะครับอืม เวลาไว้ตอบก็เป็นครูนะครับเป็นครูไม่ได้สูญหายหรือไม่ได้ไปขายนะครับก็คือเก็บไว้นี่แหละนะครับเก็บไว้ที่นี่ นะครับ การการเป็นครูให้ความรู้นะครับกับผู้อื่นนะครับ เป็นอานิสงส์นะครับเป็นอานิสงส์อย่างหนึ่ง อ่ะ มาเลย ตัดกันดีกว่า ครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีจดหมายเลยเนาะ <laughs> อ่ะตาเป็นมันกันอีกแล้วนะนี่นี่ จริงๆนะฮะ ลงมาจริงๆเลย เพราะว่าเอ๊ะทำไม พี่นกได้มีของมาส่งให้ทุกวันบ่อยๆนะครับอ่า มันเกิดอยู่ที่ความไว้เนื้อเชื่อใจนะฮะเราก็ คือถ้าเราไม่โกงเขานะครับไม่โกงเขา เรามีความบริสุทธิ์ใจนะครับ เขาเชื่อเชื่อมั่นนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมก็ไม่เคยทำอย่างนั้นแต่ก่อนเนี่ยผมก็เป็นคนที่ คิดอยากเอาของเขาแต่ว่าพอพอทำแล้วไม่มีความสุขก็เลยไม่ชอบนะครับ นะครับรู้สึกว่ากระวนกระวายนะครับ อ่ะนี่แบบว่า พอเรารู้สึกอย่างนั้นเราก็ไม่ดีเป็นทุกข์ใจพอทุกข์ใจปุ๊บอ๋อสิ่งนี้คือความทุกข์ นะฮะ เฮ้ย อ๋อ น่าจะเป็นของพี่ ของป๋าโมนะครับป๋าโมที่น่านนะครับผมก็ลืมไปแล้ว <laughs> โอ้ยกินเยอะไปหน่อยอ่ะหุ่นไม่ดีเลยนะครับ ป๋าโมนะครับ อ่าได้รับการติดต่อจากน้องชายมานะครับ โอเค อุปกรณ์พร้อม มาแล้วก็เทเลยนะครับ เตรียมไฟพร้อมนะครับ เรามาดูกันว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ นะบันเทิงนิดนึงนะนิดนึง โอ้โหนะครับ นะ ได้สักก้อนหนึ่งก็คงจะดีนะครับถ้าถ้าเป็นเพชรนะครับ อ่ะ เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นนะครับ คัดก่อนเลยนะครับอืม หินแก้วนะครับ อ๋ออันนี้ น่าจะเป็นคอร์สเก่าที่ผ่านน้ำมานะครับคอร์สเก่าผ่านน้ำนะครับ เบาเลยนะครับเบา แต่ก็ ยังประมาทไม่ได้นะครับ อ่ะ ครับ แก้วนะครับมาดู นะหินอย่างเงี้ยนะครับกลมๆที่เป็นอย่างเงี้ยครับนะเป็นหินแก้วนะครับหินแก้ว นี่ก็กำลัง ตั้งผลึกนะครับแต่อายุยังไม่ถึงนะครับอายุน้อยนะครับอายุน้อย เป็นเวลาหินก็เกาะมันเป็นใหญ่ๆกลมๆมันก็จะเป็นเหมือนเพชรเห็นไหม ยังไม่เป็นคริสตัลนะครับตัวนี้คือตัวนี้ก็คือก่อมาจากคริสตัลนี่แหละนะครับตัวนี้ แต่ค่าก็ขึ้นหมดเลยอ่ะตรวจเลยดีกว่านะครับมีไม่เยอะ อันนี้ก็จะติดแร่เยอะนะครับ นะครับ ไม่ใช่นะครับ ให้ขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้จับดูแล้วดูแข็งดีนะ อาจจะเป็นคอร์สเก่านะครับคอร์สเก่า อืม เป็นคอร์สเก่าด้วยนะครับคอร์สเก่า นะคอร์สตัวนี้ขึ้นค่า เก้าเลย มันจะขึ้นเป็นบางจุดนะครับ นะ รูปทรงก็ไม่เหมือนแล้วนะครับรูปทรงไม่เหมือนแล้ว อืม ไม่ใช่รูปทรงเพชรเลยนะครับอืม แต่ก้อนนี้มีความหนักหนักเล็กก็จริงนะแต่หนัก
ไม่ใช่ครับ
ยิ่งคือ
ตัวนี้โอกาสเปอร์เซ็นต์สูงนะครับนะ
นี่วิ่งเลย
ถ้าไม่ใช่คริสตัลก็ นะ แล้วก็มีความหนักตัวนี้จะหนัก
ดูใกล้ๆ เห็นไหม ไม่มา
สี่สิบสองกะรัตนะครับ
มาไหม ได้นะได้ได้แปดนะครับได้แปด
งานดูสวยเลยไหมครับนะ
หินจากน้ำทั้งนั้นเลยนะได้มาดูแล้ว นี่มุมนี้จะขึ้นนะมุมนี้ขึ้น มุมยับยับเนี่ย
อืม
มุมนี้จะ มุมยับยับแตกๆเนี่ยจะขึ้นเลย
ครับอันนี้โป่งขวางครับโป่งขวาง
หายไปแล้วหายไปแล้ว อืม ไปค้างเลย นะครับ
อันนี้ก็มีความหนักนะหนัก
แต่อันนี้ผมว่ามันเก่าเก่า
สามสิบห้าเลยนะครับ
ผ่านกาลเวลาเยอะด้วยนะด้วย
นะหนัก เจ็ดนะเจ็ด
อ่ะ
เจ็ดกรัมนะครับ
อันนี้ก็ เป็นหินหินแก้วเนี่ยแหละครับ
นี่ก็หนัก
แต่ขึ้นดีขึ้นดี
แปดนะครับใกล้เคียงกันมากนะใกล้เคียงกันมาก
กำลังตั้งผลึกเลย กำลังตั้ง
เห็นไหม ดูดิครับใกล้เคียงกันมาก
เนื้อเป็นแก้วเลยนะ กดรอยร้าวน่าจะขึ้นน่าขึ้น ครับมีความใสขุ่น นะ เรียบเชียบเลยนะครับเป็นเหมือนสามเหลี่ยมเลยตัดมานะครับแต่ไม่ใช่เพชรนะครับ
ดูว่าแสงเข้าไปได้ถึงแค่ไหนนะครับแค่แค่ดูว่าแสงเข้าไป
นะครับ ไม่ใช่เพชร เพชรก็จะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้แหละครับอย่างเงี้ยแต่ว่าก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งของเขาอ่ะเขาจะเป็นสามเหลี่ยมแปะอยู่ข้างในนะครับแปะอย่างเงี้ย
อืม เปรียบเทียบกันดู
เป็นอย่างเงี้ย
ก้อนไหนสวยกว่านะครับ
สามเหลี่ยมอย่างเงี้ย พอเราพอเราส่องดู พอเราดูปุ๊บ
ตัวนี้ ตัวนี้ดึงแสงได้มากกว่านะครับ
พอเราดูในเนื้อสมมุติว่าเนื้ออย่างเงี้ยนะครับ
ผมว่าก้อนนี้น่าเป็นไปได้
ตัวอย่างเนื้ออย่างเงี้ย
แล้วก็ก้อนนี้เห็นไหม
ซ้อนติดอยู่ข้างใน นะครับตรงผิวเขาจะเรียกว่าเป็นผิวนะครับ
นะครับ ก้อนนี้สี่นะครับ
ผิว
ความน่าเป็นไปได้เนี่ยครับผมดูแล้ว
ผิวอย่างเงี้ยอ่ะ ผมจะวาดให้ดู
นะครับ
เคยคุณเคยเห็นเพชรไหมครับ มันเป็นสามเหลี่ยมแบบไหน
ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่
สมมติว่านี่สมมติว่านี่เป็นก้อนเพชรนะครับอ่า ยังไงดี อ่ะอ่ะเอาใหม่
ยี่สิบกะรัต
อ่ะ นี่นะครับ
นะครับ
นี่เป็นเป็นรูปหน้าเพชรนะครับ อันนี้สามเหลี่ยม
นี่ครับ แสงจะกระจายเลยนะครับ
แล้วก็จะมีสามเหลี่ยมอย่างนี้
ไม่อมแสงครับ
ซ้อนเป็น
ไม่เหมือนตัวนี้นะครับตัวนี้อมแสงนะครับ
ซ้อนเป็นชั้นเป็นชั้น นะครับเป็นสามเหลี่ยมซ้อน ส่วนนี้เป็นก้อนเขา
เห็นไหม
เห็นไหมครับ นะ
อืม
จะเป็นอย่างนี้ครับ นะฮะ
นี่ก็มีนิดหน่อยนะครับมีนิดหน่อย
นะครับสามเหลี่ยมแบบ ตัดคมๆเลยนะครับตัดคมๆเลย นะครับ แล้ว
นี่ก็หนักนะครับนี่หนัก
หน้าผลึกก็จะเป็นอย่างนี้
ลื่นๆ
แล้วเขาก็จะมีสี่เหลี่ยมอย่างนี้ด้วยนะครับสี่เหลี่ยมอย่างนี้ด้วยนะครับ นะ สี่เหลี่ยมก้อนจะไม่ใหญ่มากก้อนจะไม่ใหญ่ก้อนจะประมาณนี้นะครับ จะไม่ค่อยใหญ่มากนะครับไม่ไม่ค่อยใหญ่
นี่ไม่มีเลยนะครับ
นะครับ นะอย่างเงี้ย คุณลองนึกถึงภาพคอร์สนะครับคอร์สที่เป็นสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมแล้วก็มีปลายแหลมแล้วถูกบีบกดเป็นเวลานานจากแท่งใหญ่ๆแล้วถูกบีบกดเวลานานนานนานยุบลงยุบลงยุบลงคุณคิดว่ามันจะแข็งไหมฮะนะครับแต่ ถ้าทำคลิปทีไรก็ มีข้อความเด้งมาทุกทีเลยครับแล้วก็จะกดนานนานแล้วไอ้พวกนี้มันก็จะซ้อนกันเหมือนเราเอากระดาษกล่องกระดาษนะครับลังกระดาษ จากกล่องใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็มาพับให้มันแบนนะครับพับแบนมันก็จะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ
เม็ดนี้สวยนะครับเม็ดนี้สวย
แล้วก็จะหนาแข็งนะครับแข็งนะครับการกำเนิดของเพชรก็เป็นอย่างนี้นะครับ แข็ง หมายถึงว่าที่เขาใช้ความแข็งไปเพราะอะไรความทนทานนะทนทาน ทนทานคุ้มค่านะครับแล้วก็มันถามว่าหายากหายากมากนะครับนะ นี้ตัวนี้ที่ตรวจนะครับก็เดี๋ยวตรวจให้มันเลยนะครับ ที่ตรวจ ก็จะอยู่แค่นี้ครับอยู่แค่นี้ นะครับ ขึ้นเลย นี่ครับ มี มีรอยมีรอยเจียนะครับมีรอยเจียรอยแตกนะครับ อันนี้ใสขุ่นนะใส ใสผลึกนี่แตก นะครับ ก้อนนี้น่าจะจี๊ดที่สุดแล้วนะครับก้อนแตก นะ นี่เย็นอ่านี่เย็น นะครับ เนี่ยเศษเขาเนี่ยเนี่ยเศษ นะผมว่าเศษนะเศษเดี๋ยวผมลองลดไฟดู แต่เมื่อกี้ก็มีความหนัก หายไปละ นับไม่นิ่งเลยนะครับ เราได้แป๊บเดียว <laughs> เอ๊ะ ยังไงล่ะเนี่ย ก้อนเย็นๆนี่ พอจับปุ๊บนี่ขึ้นมาเลยนะแป๊บจะขึ้นมาเลย นะครับ ตัวนี้อำพรางนะมีขุ่นๆอยู่นะ นะตัวนี้อำพราง นะตัวนี้ตัวนี้มีความใสมากนะมีความใส แต่สีเขาอำพรางไว้นะมีอำพรางเปลือกไว้ ผมว่าแล้ว ตัวนี้อำพราง นะก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับ โอเค อืม อืม ก็ดูของพี่ประโมทไปแล้วนะครับ อืมสรุปไงดี <laughs> นะครับ นะ ของพี่เขาก็มีคิดตันอยู่แล้วนะอันน่านอยู่แล้วก็สรุปอย่างที่เห็นเนาะ นะที่ดูแล้วก็ผมว่าเม็ดนี้นะครับโอกาสที่จะเป็นเพชรได้นะครับนะจะมี นะแล้วก็อีกเม็ดหนึ่งก็คือเม็ดนี้นะครับ สองเม็ดนี่แหละครับ นะ แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นพวกนะ คิดตัน นะครับคิดตันแล้วก็โป่งขาวนะครับ โป่งขวางอันนี้โป่งขวางนะครับโป่งขวาง เนื้อเนื้อโป่งขวางจะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้โป่งขวางนะครับโป่งขวาง ผลึกจะไม่เหมือนกันนะครับโป่งขวางนะครับจะมี จะไม่ใหญ่นะครับจะไม่ป้อง คือจะไม่กลมนะครับจะออกเป็นแบนๆนะครับแบนๆเป็นแบนเลยนะครับแบนๆนะดูนะครับ รูปทรงจะ รูปทรงจะตั้งอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบนครับแบนๆนะครับแบนๆ นะครับถ้าแบนๆนะครับโป่งขวางนะครับลักษณะการดูเนาะ อืม ตัวอย่างตัวอย่าง ตัวอย่างเก็บไปแล้ว เก็บไปแล้วไม่รู้อ่ะนะครับ พวก เขี้ยวหนุมานนะครับจะออกทรง ตรงนะครับทรงตรงทรงกระบอกแต่มีเหลี่ยมนะครับมีเหลี่ยมนะครับ อ่าถ้าเป็นโป่งขามนะครับ จะออกทรงเป็นเหลี่ยมเหมือนกันนะครับแต่ เป็น เหมือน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 ธงชาตินะครับแบนๆนะครับ อ่า สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวแล้วกันนะรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวนะครับ ยังไงเนาะวาดรูปให้ดูอีกแล้ว อ่ะรูปทรงเหมือนถ่านอย่างเงี้ยอ่ะอย่างงี้ดีกว่า นะครับโป่งขามมันจะรูปทรงอย่างนี้นะครับโป่งโป่งขวางนะจะรูปทรงอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัดเป็นเหลี่ยมนะครับเป็นเหลี่ยมเป็นแหลมนะครับโป่งขวางนะครับเป็นแก้ว อ่าเป็นแก้วศักดิ์สิทธิ์นะครับจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ไม่ใช่โฆษณาถ่านนะ <laughs> โฆษณาให้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า คือจะเป็นตัวอย่างแบบนี้นะครับ นะถ้าโป่งถ้า อ่ะนะครับถ้าเป็นอ่าลักษณะ ถ้าเป็นพวก เขี้ยวเขี้ยวหนุมานเขี้ยวหนุมานจะขึ้นอย่างนี้นะครับเป็นทรงอย่างนี้เลยนะครับจะทรงอย่างนี้นะครับ ถ้าคอสนะคอสอ่ะเมื่อกี้ก็โฆษณาอีกแล้วนะ นะถ้าคอสนะครับคอสจะขึ้นในลักษณะอย่างนี้เลยนะครับปลายโตตูดเล็กนะครับปลายโตตูดเล็กนะครับคอสนะครับคอสปลายโตตูดเล็กลักษณะจะ เด่นได้ชัดแยกนะครับ อย่างถ้าเป็นคิตตันนะครับคิตตันนี่จะเสมอกัน ถ้าใหญ่ก็ใหญ่เลยจะความเสมอเสมอเหมือนกันนะครับแต่คิตตันนี่จะเป็นเหลี่ยม เหลี่ยมที่ชัดเจนกว่าแล้วก็มีเสี้ยนนะครับไม่ เสี้ยนเสี้ยนอ่าเสี้ยนของผิวนะครับจะมีเสี้ยนของผิว เสี้ยนนี้ไปทางตรงเลยนะครับแล้วเวลาออกออกหัวผลึกแหลมๆนี่ครับจะออกสวนไปสวนมาหัวไปทาง หัวไปทางอ่า เหมือนคนนอนหันกันหันหัวนะครับ ไอ้คนหนึ่งยืนอีกคนอีกคนนึงซ้อนไปอย่างเงี้ยนอนทับกันหันไปหันไปหันมานะครับจะเป็นรูปร่าง ทับกันทับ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 กันขึ้นแล้วแต่ข้าจะขึ้นข้าจะพุ่งไปทางไหนนะอีกคนพุ่งไปทางนี้ <laughs> นะครับ ลักษณะคิตตันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับนะฮะ แล้วแต่ บางคนก็โชคดีเจอสีนะครับเป็นสีคิตตันนี่ผมก็คิดว่าเล่นกันแรงเหมือนกันนะเล่นกันแพงแรงเหมือนกันนะครับนะส่วนคอสส่วนคอสส่วนอะไรก็ยังไม่แรงนะครับยังไม่ยัง คือยังเป็นที่ไม่รู้จักกันเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเล่นเล่นจริงๆก็คือเล่นเก็บไว้สะสมนะครับ มันช่วยอะไรรู้ไหมช่วยให้เราเนี่ยดวงตาสดใสนะครับ ช่วยช่วย ช่วยลดแสงนะครับ ช่วยดูดแสงอ่า เขาเรียกว่า ลดแสงสีม่วงนะครับ สีม่วงจากดวงตาเราเนี่ยจาก การเล่นโทรศัพท์ จากการดูโทรทัศน์นะครับ จากแสงที่หักเหแสงพระอาทิตย์แสงอะไรเงี้ย นะครับ ตัวนี้เป็นช่วยได้เป็นเหมือนพวกเลนส์พวกอะไรเงี้ยช่วยกรองแสงออกมาได้นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นพวกนี้มาช่วยนะครับ ถ้าทำเป็นพวกกระจกแก้วนะราคาจะแพงนะครับ ราคาจะแพงนะครับ แพงเลยล่ะนะครับนะ แต่ถ้าเป็นพวกแก้วพวกธรรมดาเนี่ยครับพวกแก้วพวกธรรมดาเนี่ยก็ จะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับนะฮะ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะฮะหวังว่าจะให้ความรู้ อ่าไม่มากก็น้อยนะครับ ก็จะพูดแบบเดิมๆซ้ำๆนะครับนะก็วันนี้ก็ไม่ไม่ค่อยมีตัวอย่างมาก แต่ก็คือก็เล่า เล่าเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ปราโมทนะครับที่ส่งมาให้นะครับ ให้แสดงความรู้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับนะ บ๊ายบายนะครับวันนี้มาดึกหน่อยพรุ่งนี้เจอกัน ที่ไหนไม่รู้